เซตเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จะมีเป็นตัว นี่ ก็คือครบชุดเลยของ Jinyulhyang นะคะ เซตนี้เหมาะกับใคร เหมาะที่กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ฮอร์โมนที่ไม่สมดุลนะคะ ปรับเรื่องผิวนุ่มนะคะ ทำให้ผิวเราเนี่ยดูไม่แห้งกร้านนะคะ ในเซตมีอะไรบ้าง มีตัวนี้เลย Balancer นะคะ ไซส์ขนาดปกติเลยนะคะ ตัวนี้คือไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ Emulsion Emulsion ไซส์นี้ไซส์ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็คือไซส์ขนาดขายปกติเลย แล้วก็มีเป็นตัวครีม ครีมตัวนี้คือครีม face cream นะคะ ก็คือสำหรับผิวหน้า ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร มีไซส์เดินทางค่ะ Balancer แล้วก็ Balancer แล้วก็ Emulsion สองชิ้นนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบมิลลิลิตร มี lip mask lip mask ทาก่อนนอนค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องริมฝีปากลอก ริ้วรอยรอบริมฝีปากนะคะ ก็คือใช้ชิ้นนี้ก็จะลดปัญหาเรื่องความแห้งลอกของริมฝีปากได้ ปากลอกเป็นขุยก็ใช้ชิ้นนี้ ทาไปตอนแรกมันเหมือนจะข้นมาก เป็นลิปลิปบาล์มโสมนะคะ แต่ตื่นมาตอนเช้าจะไม่เหลือความเหนียวความมันเหนียวบนริมฝีปากเลย กลับผลให้ผลลัพธ์ที่ริมฝีปากนุ่ม แล้วก็ชุ่มชื่นขึ้น เวลาทาลิปสติกในตอนเช้าจะสวย จะสวยเลยแหละ ลิปเรียบเนียน เออลิปสติกจะเรียบเนียนนะคะ แล้วก็มี eye cream eye cream ตัวนี้ขนาดทดลอง สี่มิลลิลิตร แล้วก็มี hand cream แพ็กเกจ limited เลยนะคะ ตัวนี้ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เรามีเซตนี้แล้ว เราได้เซตนี้มาละ ครอบครองไว้ละ หนึ่งเซต อยากรู้ว่าใช้ครบขั้นตอนเนี่ย ใช้ให้ได้แบบตรงจุดแก้ไขปัญหาเรื่องฝ้าของเราจริงๆเนี่ย ก็คือต้องมีเพิ่มชิ้นไหนบ้าง ชิ้นแรกที่จะต้องแนะนำเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ Jinyulhyang Essence นะคะ แล้วก็ ตัว เอ็ม พู นะคะ จริงๆมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งซึ่ง แทน เอ็ม พู ได้นะคะ ก็คือตัว วายจินเสง แต่ว่า ตอนนี้คือ tester ที่ tester ที่ร้านไม่มีนะคะ เดี๋ยวกันจะขึ้นรูปไปให้อยู่ข้างๆนี้ ก็คือชิ้นนี้ใช้แทนกันได้นะคะสำหรับคนที่แบบผิวแห้งมากๆ ก็ใช้วายจินเสงไป แต่ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องผิวมันผิวผสม แต่มีปัญหาเรื่องฝ้า ก็แนะนำให้ใช้ชิ้นนี้ เรามาสรุปกันเลยนะคะว่าถ้าเราจะใช้ Jinyulhyang เนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยเราควรจะใช้ยังไง นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือเดี๋ยวจะมาลำดับขั้นตอนให้ฟังก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวขอฝากชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตัวโฟมล้างหน้าของ Jinyulhyang ตัวนี้จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่สมดุลและมีปัญหาผิวเรื่องฝ้านะคะ ซึ่งเป็นโฟมล้างหน้าที่ใช้แล้วผิวนุ่มมากๆหลังล้างหน้าและไม่ทำให้ผิวหน้าแห้ง ส่วนใหญ่เนี่ยโฟมล้างหน้าที่เราใช้เนี่ยค่ะ ที่บอกว่ามีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆเนี่ยเวลาล้างหน้าเสร็จปุ๊บมันจะเหมือนมีฟิล์มอะไรเนี่ย เหนียวเหนียวเคลือบอยู่บนผิวทำให้เรารู้สึกล้างเสร็จแล้วเออมันไม่สบายผิวมันดูเหนอะเหนอะผิวดูลื่นผิวดูล้างออกยากแต่ชิ้นนี้ล้างออกได้หมดและไม่มี texture ความเหนียวเหนอะหนะอยู่บนผิวและผิวเราก็ยังนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นอยู่นะคะอันนี้ขอฝากไว้ได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะให้โฟมที่ให้โฟมฟองที่ประมาณปริมาณเนี่ยที่พอเหมาะนะคะและล้างออกได้ง่ายนะ กันเคยพูดไปแล้วเนาะว่าสำหรับ The History of Whoo เราเนี่ยเราจะมีตัว First Care ในกลุ่มของ First Care เนี่ยจะมีอยู่สามชิ้น นะคะ ซึ่งเราจะเลือกชิ้นที่มันเหมาะที่สุดเนี่ย สำหรับ Jinyulhyang และผู้มีที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยถ้าเลือกให้เหมาะสมเลยเนี่ย จะต้องเป็นชิ้นนี้ ตัวชอนกีดัน Illuminating นะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวการทำให้เมลานินของผิวเนี่ยไม่เข้มขึ้นนะคะซึ่งก็ช่วย support ในเรื่องของความเข้มขึ้นของของฝ้าและกระของผิวเราได้นะคะ ลักษณะการใช้ เหมือนเดิมเลยหลังล้างหน้าซับหน้าหมาดๆเราสเปรย์ตัว B Sharp ก่อน B Sharp Mist ก่อนนะคะจากนั้นจึงตามด้วยน้ำตบ ชิ้นนี้ตามเป็นคู่ที่ต้องใช้คู่กันนะคะ คู่นี้ นะคะ จากนั้นเราทิ้งไว้ถึงประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีออกมาจากห้องน้ำสมมติเราเตรียมตัวแล้วขั้นตอนการบำรุงสำหรับกลางวัน นะคะเราต้องใช้อะไรบ้างเราเริ่มต้นเลยนะคะก็คือชิ้นนี้ เราตบด้วย balancer ก่อน ชิ้นแรก นะคะ จากนั้น ตามด้วยชิ้นนี้ค่ะ Jinyulhyang Essence นะคะ แล้วจึงตามด้วย Emulsion นะคะ ก็จะให้ผลลัพธ์ที่แบบผิวไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะไม่รู้สึกหนักผิวระหว่างวันนะคะอากาศร้อนเราก็ยังรู้สึกดีอยู่นะคะแต่ที่สำคัญอย่าลืมทากันแดดที่ เอส พี เอฟ สูงๆด้วยนะคะซึ่งใน History of Whoo เนี่ยเรามีอยู่เยอะเลยนะคะ มาขั้นตอนสำหรับกลางคืนละ step เดิมเลยก็คือใช้ชิ้นสองชิ้นนี้ก่อน B Sharp Mist แล้วก็ชอนกีดัน Illuminating นะคะ หลังล้างหน้าเนาะซับหน้าหมาดๆก็สเปรย์ B Sharp อ่า B Sharp Mist ก่อนแล้วก็ตามด้วยชอนกีดัน Illuminating นะคะ จากนั้นทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะนานกว่านั้นได้ก็ไม่เป็นไรโอเค คราวนี้เราก็มาเริ่มละขั้นตอนที่เราเราจะเริ่มการบำรุงจริงๆก็ step แรกเลยก็คือเริ่มจากอันนี้ Balancer นะคะ Jinyulhyang Balancer แล้วก็ตามด้วยตัว Ampoule ตัวชอนกีดัน Ampoule นะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่ผิวแห้งอย่างที่กันเคยบอกนะคะก็คือ อาจจะเปลี่ยนจากตัว Ampoule ชิ้นนี้ มาเป็นตัว วายกินเสียงชิ้นนี้แทน นะคะถ้าผิวแห้งมากๆและมีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ จากนั้นตามด้วย Jinyulhyang Essence นะคะ แล้วก็จบด้วยตัวครีม ครีมลักษณะตัวนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างจากครีมรุ่นอื่นๆเลยนะคะ ของของตัว The History of Whoo ตัวนี้จะเป็นเนื้อกึ่ง balm จะเป็นเนื้อบางๆเลยอะค่ะ แต่เวลานวดเสร็จปุ๊บคนปุ๊บเนี่ย เวลาทาลงสู่ผิวเนี่ยจะไม่เหนอะหนะนะคะ ไม่เหนียวไม่ข้น เป็นขั้นตอนของการทากลางคืนแล้วนะคะ ก็เช่นเคยเลย เราเริ่มจากชิ้นนี้ และก็ชิ้นนี้นะคะ ก็คือสเปรย์ตัวนี้ก่อน ตบด้วยตัวนี้ ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ ในห้องน้ำนะคะ นานกว่านั้นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยตัว balancer นะคะ ก็คือชิ้นนี้นะคะ แบบเดิมเลย ปริมาณนี้ สองถึงสาม หยดนะคะ กดลงสู่ผิว ตบลงรัวจากนั้นเริ่มด้วย เอ็ม ทู ชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้คือจะช่วยเรื่องการระงับการเกิดเมลานินได้เลยนะคะ คือลดความเข้มขึ้นของฝ้าได้นะคะ ทำให้ฝ้าเราจางและบางลงนะคะ อาจจะไม่หายสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จางลงนะคะ หนึ่งข้อนิ้วเหมือนเดิมนะคะเพราะตัว Jinyulhyang เองอะค่ะ คุณสมบัติเขาเน้นในเรื่องการปรับสมดุล แล้วก็เติมฮอร์โมนเอสโตรเจนลงสู่ผิว ตัวที่แก้เรื่องความเข้มขึ้นของฝ้าที่มันมีอยู่แล้วบนผิวเราอะ ก็คือจะมาจากตัว เอ็ม ทู นะคะ แต่ว่าตัว Jinyulhyang เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ที่จะเพิ่มขึ้นที่มันจะเข้มขึ้นนะคะ และจากนั้นก็คือตามด้วยตัว Jinyulhyang Essence หนึ่งข้อนิ้วเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็จบด้วยตัวครีมบาล์ม ครีมบาล์มอย่าลืม warm ก่อนนะคะ จำเป็นมากที่จะต้อง warm ปริมาณนี้ก็พอนะคะ warm ใช้ปริมาณถ้ากะง่ายๆด้วยตาเปล่าก็เหมือนปริมาณหนึ่งเม็ดถั่วเหลืองนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเออผิวแห้งมากอาจจะประมาณเม็ดถั่วแดงก็ได้ <laughs> ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ การลงบำรุงของกลางคืนนะคะกับชิ้นนี้ก็คือเป็นโฟมล้างหน้าในรุ่นเดียวกันกับของ Jinyulhyang สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ และมีปัญหาเรื่องผิวที่ไม่สมดุลมีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ ฮอร์โมนไม่ปกติ เนื่องจากการแบบมีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะเหมาะมากเพราะว่าถ้าเป็นโฟมอะไรที่บอกว่ามีมอยเจอไรเซอร์ทำให้ผิวเราไม่แห้งเนี่ยเวลาล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนฟิล์มบางๆเคลือบอยู่บนผิวถูกไหมคะแล้วเวลาเราล้างเสร็จปุ๊บรู้สึกเออเหมือนมันล้างไม่สะอาดแล้วมันเหนอะหนะมันทำให้เราเรารู้สึกรำคาญแต่ชิ้นเนี้ยเวลาล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือมอยเจอร์อยู่บนผิวแต่ว่าไม่มีเหมือนปัญหาเป็นฟิล์มอยู่บนผิวนะคะก็คือผิวนุ่มผิวดูรู้สึกชุ่มชื่นแต่ว่าลูบปุ๊บไม่มีความลื่นอยู่บนผิวนะคะและล้างออกได้ง่ายก็คือให้สัมผัสผิวที่รู้สึกดีนะคะอันนี้ชิ้นนี้คือแนะนำเลยนะคะ